สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจนจะมารีวิว Concealer นะคะของ Focallure นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะของ Focallure นะคะ อันนี้เจนแต้มลงไปแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเกลี่ยกันนะคะ วิธีเกลี่ยนะคะ ก็ใช้นิ้วมือเรานี่เลยนะคะ เพราะว่านิ้วเราอะค่ะ มันจะแบบไอ้นี่มากกว่านะ เจนรู้สึกนะคะ มันจะใช้ดีกว่าพับอะค่ะ <laughs> ปกติจะมีรอยคล้ำใต้ตานะ คือแบบ คล้ำตรงเนี้ยค่ะ จะเยอะข้างซ้ายเนี่ย ส่วนข้างขวาก็มีคล้ำบ้าง ไม่ใช่คนผิวคล้ำนะ ไม่ใช่คนใต้ตาคล้ำ โอเค อันนี้เจนก็ได้ทา Concealer ไปแล้วนะคะ ที่ใต้ตานะคะ รู้สึกได้เลยนะคะว่าใต้ตาเจนนะคะ ดูใสขึ้นนะคะ ดูสว่างขึ้น แล้วก็ดูเป็นมิตินะ นะคะ สังเกตได้เลยนะ จากที่แบบก่อนที่จะใช้ Concealer นะคะ แล้วก็หลังใช้นะคะ รู้สึกได้เลย อันนี้ก็คือใช้แอปด้วยแหละ แต่ว่า มันก็ยังเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ก่อนใช้นะคะ แล้วก็หลังใช้นะคะ ก็จะแตกต่างกันอย่างที่เห็นเลยนะคะ ถึงจะใช้แอป แต่ก็ยังมีข้อแตกต่างนะคะ เห็นไหม ใช้ดีมากเลยตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะ จริงๆอ่ะเจนใช้มาแล้วแหละ แต่ว่าไม่เคยมารีวิวนะคะ รอบนี้นะคะ เจนก็มารีวิวเลย เพราะว่าอันนี้เป็นอันใหม่